กราบสวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักสุขุสุขคนครับมหาเชฟจ้าแนวกลับมาแล้วครับบ่ได้พ้อกันโดนครับ หลังจากที่หิมะ หลังจากที่หิมะกระหน่ำลงในเกาหลีใต้นะครับ ติดลบหลายมื้อนะครับบ่ได้ออกไปไสครับมื้อนี้วันหยุดก็เลย ยกสำรับมาไว้ในบ่อนนอนนะครับ พี่น้องแซ่บๆคือเก่านะครับ พี่น้องเนาะหลังจากที่ผมเข้าไปอยู่ในโซ่มาสองอาทิตย์แล้วก็บ่ทันอยู่โตนะครับ อยู่คนเดียว ก็เลยยากพอสมควรบ่ได้ลงคลิปโดนเราพี่น้องเนาะเรากับบรรยากาศเกาหลีใต้ตอนนี้นะครับ โอ้ติดลบซุมื้อนะครับ ขนาดทะเลสาบครับพี่น้องยังกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ขาวจูนพูนทุ่มหมองทุกแจครับบ่ออกไปไสแล้วครับมื้อนี้กินข้าวอยู่บ้านยกถึงนอนขนาดย่างไปข้างนอกก็ยังหนาวอยู่ครับ <laughs> เอาแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับ นี่ครับกองเขามีอยู่ครับ แต่บ่ได้หุงข้าวเหนียวขี้ข้านหุงครับแจ่วปลาแดกบองแล้วก็นี่ครับเนาะผักกะลอกกะลำเนี่ยบ่กินหรอกครับ แต่ว่าเห็นมันหัวใหญ่ครับ ว่าจะไม่เฮ็ดกิมจิอยู่ครับเฮ็ดผักอันนั้นบ้านเฮานะครับสมผักบ้านเฮาเอาไว้ให้กินกับแจ่วปลาแดกบองครับพี่น้องมื้อนี้ก็เอาแบบง่ายๆครับข้าวเจ้าครับ อืมกับแจ่วปลาแดกบองเดี๋ยววันหน้าไม่พาเขาไปน้ำเอาพี่น้องแซ่บคือเก่าครับ อืมปลาแดกคือเป็นตัวครับแต่นอกบ้านเนาะเนาะคุณพี่น้องปลาแดกตรงตรงมาจากไทยเหมือนนี้ครับเนี่ย เป็นตัวแทบแห้งครับปลาแดกเป็นตัวโอ้กินกับสมผักก็อีแซ่บพักเนาะครับพี่น้องกับข้าวเหนียว เดี๋ยวมือไหนว่างๆครับเฮ็ดสูตรสมผักกิมจิโอ้แป๊บเดียวพี่น้องข้าวเพิ่งหุงนึงได้ครับเศร้าหอนแข็งหรอครับพี่น้อง ขนาดอยู่ในห้องมีฮีเตอร์อยู่ด้วยครับเนี่ยมันหนาวครับมันหนาว ที่ผมใส่เสื้อนี่ได้กันย้อนเปิดฮีเตอร์นี่ครับ แป๊บเดียวเขาเขาแข็งแล้วครับ อืมแจ่วบองปลาร้าไข่ต้มปลาซาบะปลาทูเมืองนอกครับ อืมปลาซาบะแซ่บคือเก่าละเนาะอืมปลาแดกตัวแล้วพี่น้องจำครับข้าวเหนียวก็สิคือครับ กับสมพักล่ะพี่น้องว่าจะบ่กินกะหล่ำก็ต้องกินกับไปหน่อยครับ กะหล่ำสดๆเจออากาศครับ เหนียวไปนะครับพี่น้อง เหนียวไปแล้วครับ อันนี้โคลาบีนะครับเนี่ย ที่ปลาในพี่น้องเมื่อเพิ่นเอาไปตำได้ครับ กินกับแจ่วปลาแดกแซ่บอยู่ ขาวจุนพูนครับไปเฮ็ดส้มตำได้ครับ พระเจ้าเอิ้นโคลาบีมันมันคือกันครับ ผมว่ารสชาติคือมันเผานี่ครับ เนื้อมันครับ เนื้อขาวๆจุนพูน นี่ครับ อืม มันดีครับกินกับแจ่วปลาแดกบอง คุยกับแจ่วปลาแดกบองไว้ อืม แซ่บครับ บ่ออกไปใส่ยกสำรับมาไว้ในบอนนอนนะครับพี่น้อง อยู่ตัวแล้ววันนี้ครับพี่น้องมีเวลาลงคลิปไลฟ์ขึ้นเอาอยู่ครับ อืม แซ่บไปดีครับแซ่บไปดี สำหรับพี่น้องที่อยู่ในเกาหลีใต้นะครับเตือนนะครับเด้อ ให้เพิ่มความระมัดระวังช่วงนี้ครับรู้จักนะครับเนาะสถานการณ์ตึงเครียดนะครับ ทั้งหลายเพจก็มาเตือนทั้งสถานทูตก็ออกมาเตือนนะครับ เนาะอาจจะมีผลกระทบกระทั่งกันระหว่าง เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลาครับ พี่น้องคนไทย ที่มีพี่มีน้องเฮ็ดงานอยู่เกาหลีกะ บ่ต้องตกใจ ไปหลายนะครับพี่น้อง ตั้งแต่ ผมอยู่เกาหลีมามันก็ มีจั่งซี้อยู่ตลอดล่ะครับ คล้ายๆคู่กันนะครับว่างอำนาจว่าง กล้ามใส่กันซื่อๆนี่นะ นะครับแต่ก็ว่าก็บ่บ่ประมาทไปครับ ก็บ่ต้องวิตกกังวลมากมายครับ เกาหลีเหนือเขาเจ้าก็ <coughs> รับมืออย่างดีอยู่ครับ อิหยังเขาเจ้าก็ทันสมัยอยู่ครับ บ่ต้องกังวลครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาทัก ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับพี่น้องอยู่แดงมีฮี่อยู่ดีมีแห้งสวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้อง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุทุกคนครับปีใหม่ก็หลายมื้อเนาะครับมาแล้วอะ ผมมีเวลาจะจิบล่วงคลิปนะครับพี่น้องมันก็ยาก เรื่องงาน ร้านอาหารงานบริการนี่ก็บ่คือหมู่นะครับเนาะ วันพื้นได้หยุดของก็บ่ได้หยุดนะครับ ก็ให้ ปีใหม่นี้ก็ อาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย สุขุสุขคน คิดหวังสิ่งใดก็ สมปรารถนาทุกประการเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสารบัติยิ่งไปสุขุสุขคน สวัสดีปีใหม่สวัสดีครับ